เหล้านะครับแล้วก็คะยั้นคะยอให้กิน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 ไปจนก็เป็นไง เสียชีวิต นะ นะครับก็ไปเนี่ยก็ไปนั่งกินเหล้ากันน่ะจำได้ไหมล่ะ มีนายน้ำองน้ำอุ่นอะไรเมื่อวานนี้ผมก็โทรไปหาทนายโนบิเขาเล่าให้ฟังก็ชวนกันไปมีจัดงานปาร์ตี้เอาลาลาเบลมาเขาเป็นอ่าเขาเรียกอะไร ออกรับงานน่ะไปนั่งเชียร์ลูกค้านั่งดื่มนั่งอะไรเงี้ยแล้วก็บังอ่าแล้วก็เชียร์แล้วก็ให้เขากินกินกินไปเพื่อแลกกับเงินสุดท้ายน้องเสียชีวิตคล้ายกับคดีนี้ ผมคุยกับทนายโนบิทนายโนบิเล่าให้ฟังว่าคดีนั้นน่ะ พฤติการเนี่ยศาลพิจารณาคดีบอกว่าพฤติการที่ไปนั่งกินเหล้ากินอะไรกันเนี่ยเจ้าของบ้าน นะครับคนที่เป็นเจ้าของบ้านที่ร่วมจัดงานเนี่ย ก็ติดคุกกันหมดเพราะอะไรเพราะศาลบอกว่า คุณมีส่วนในการยุยงส่งเสริม ให้เขาทำร้ายตัวเอง นะครับให้เขาทำร้ายตัวเองก็คือไปมาตราสองร้อยเก้าสิบ อ่าเราไปดูมาตราสองร้อยเก้าสิบนะ ผู้ใดไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวังโทษจำคุกสามปีถึงสิบห้าปี คือคุณไปยุยงส่งเสริมให้ลาลาเบลเนี่ยกินเหล้ากินเข้าไปกินไปจนตาย เพราะปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยผมคุยกันทนายโนบิบอกปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยในเลือดประมาณห้าร้อยกว่ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ตายอ่ะ ขนาดขับรถเมาแล้วขับประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อ่ะคุณลุงอ่ะที่ไปชนตำรวจตาย นะแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนี่แม่งยังจำไม่ได้เลยกูเป็นใครมาทำอะไรที่ไหนยังไงกูไม่เมานะครับ นะนะครับนั่นแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคดีลาลาเบลเท่าที่คุยกับทนายโนบิบอกปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดประมาณ ห้าร้อยกว่ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ก็ตายอย่างเดียว นะครับ จัดงานทั้งเจ้าภาพผู้ร่วมจัดงานติดคุกกันหมดทั่วหน้า คดีลาลาเบล นะครับนะดังนั้นคดีนี้ก็ต้องมาดูว่า ใครเป็นเจ้าภาพ ในการจัดงานถ้าเทียบกับลาลาเบลนะเจ้าภาพก็ไม่น่าจะรอดถ้าถ้าเทียบนะเทียบเคียงนะ อ่าใครเป็นคนให้เงินสามหมื่น ไอ้คนให้เงินไอ้เงินสามหมื่นเนี่ยผมว่าลำบาก เพราะอยู่ดีๆคุณจะไปให้เงินเขาสามหมื่นทำไมจะอ้างว่าสงสารคุณจะไปสงสารอะไรเขา นะ เออนะ ให้เงินเขาสามหมื่นไอ้พวกไปซื้อเหล้ามาก็โดน นะส่งเหล้าให้เขากิน แล้วก็ไอ้พวกที่เชียร์เอาเลยเอาเลยเอาเลย นะ ถ้าดูเทียบเคียงกับคดีลาลาเบลและไอ้พวกที่จัดงานทั้งหลายเนี่ยพวกบรรดา อินฟลูเอนเซอร์และไอ้คนดังๆที่เอาไปโพสต์ไปแชร์เนี่ย นะผมได้สืบมาแล้วเศรษฐีทั้งนั้นรวยๆทั้งนั้นไอ้พวกนี้ชอบความสะใจเงินเยอะก็เอาเงินฟาดหัวเขาบ้าง เนี่ยเพราะนั้นใครที่ยุยงส่งเสริมใครจัดงานใครเป็นเจ้าภาพ ใครส่งเหล้าใครเชียร์ นะทุกคนก็เชียร์กันไปเชียร์กันไปนะครับทุกคน โดนข้อหา ยุยงส่งเสริมให้ น้องเขาเนี่ยทำร้ายตัวเองเนี่ยน้องแบงค์เนี่ยจนถึงแก่ความตายนะถ้าเทียบเคียงแบบเนี้ยอาจจะถูกแจ้งข้อหาตามมาตราแปดสิบสี่ประกอบมาตราสองร้อยเก้าสิบกฎหมายอาญาคือฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา จำคุกสามปีถึงสิบห้าปี นะครับถ้าถ้าดูจากนี้นะและเดี๋ยวผมจะเอาคำพิพากษาฎีกาที่ผมไปค้นๆมาเมื่อเมื่อนะครับให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะ เนี่ยมีคำพิพากษาฎีกาเยอะแยะ มากมายเลยครับ อ่าแล้วนี่กูเอาไปไว้ไหนเนี่ย นะฮะเมื่อเช้านี้ผมก็ค้นมาเยอะเลย อ่ะไปวางไว้ที่ไหนก็ไม่รู้กูนะครับเดี๋ยวให้ดูนะเมื่อเช้าก็ใส่ไว้ในแพลตฟอร์มผมแล้ว พี่น้องประชาชนเผื่อสนใจนะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนเพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมค้นนะ อืม อ่ะเจอแล้ว พี่น้องไปดูคำพิพากษาฎีกาที่สามห้าหกหกทับห้าเจ็ดฎีกาที่เก้าเก้าห้าสองทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะเป็นลักษณะเนี่ยยุยงส่งเสริมให้คนอื่นทำร้ายตัวเองอะไรพวกนี้และยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นกระทำความผิดเราไปดูนะ เนี่ยคำพิพากษาที่ผมเอาไว้เยอะเลย นะครับนะ แล้วก็ยังมีคำพิพากษาเนี่ยประเภทแบบนี้ยิงมาเลยยิงมาเลยเอามาเลยจัดการมาเลยนะครับเนี่ยไอ้พวกที่ประเภทเชียร์เชียร์เนี่ยโดนข้อหายุยงครับ ฎีกาที่เจ็ดเจ็ดศูนย์ทับห้าหนึ่ง นะหรือบางครั้งก็ นะพูดบอกอ้าวไปสั่งสอนมาหน่อยดิ กระทืบนักข่าวหน่อยอ่าเอาแค่พอฟันหักอะไรต่างๆนะฎีกาที่สี่เก้าสี่หนึ่งทับสองแปด นะครับเนี่ยเยอะแยะเลยที่ผมเอาโพสต์ไว้นะ นะครับนะ เพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ ตำรวจเขาต้องเริ่มจากการทำสำนวนชันสูตรพลิกศพ แล้วก็รอความเห็นแพทย์ว่าตายเพราะอะไร น่าเชื่อว่าน่าจะตายเพราะ ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ย มันเยอะ เหมือนกับลาลาเบลนะห้าร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์มีบางคนแล้วตอนนี้ก็มีข่าวบอกว่าไอ้คนที่เอาเงินให้ไอ้คนที่เอาเหล้าให้ไอ้เจ้าภาพจัดงานบอกแล้วผมไม่รู้ สามหมื่นผมสงสารเขาถ้าถามผมผมว่าก็ มันก็ฟังจะฟังขึ้นไหมล่ะ ไปให้เขาทำไมตั้งเยอะตั้งสามสามหมื่นก่อนเคยก่อนหน้านี้เคยให้เขาสามหมื่นมันไม่เคย แสดงว่ามันต้องแลกเปลี่ยนจากเหล้ากับเหล้าและอย่างถ้าคุณจัดงานถ้าคุณเห็นเขากินขนาดนั้นนะคุณคุณเป็นคนกินเหล้ากินยาอย่างผมเนี่ยเป็นคนอชอบดื่มไวน์ดื่มอะไรเงี้ยเราดูแล้วโอ้โหยกขวดไวน์ขึ้นดื่มเลยกินทีเดียวเนี่ยมันไม่ได้หรอก เราต้องห้ามปราม เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าเราเป็นไง ยุยงส่งเสริมเพราะนั้นก็ไอคนที่นั่งข้างๆไอพวกเชียร์เอาเลยเอาเลย ก็โดนมาตราแปดสิบสี่ประกอบมาตราสองร้อยเก้าสิบก็โทษไม่หนักหรอกครับนะโทษโทษเบานิดเดียว นะอ่าตะกี้มาตราสองร้อยเก้าสิบนะ เออนะฮะเดี๋ยวก่อนสองร้อยเก้าสิบนะฮะ จำคุก แค่สิบห้าปีเองสิบห้าปีก็ออกมาเชียร์ใหม่ นะครับเพราะนั้นก็ไอ้คนเหล่านี้ก็สุ่มเสี่ยงในการที่จะถูกแจ้งข้อหานะ จะร้องไห้ร้องห่มอะไรไม่ได้แล้วพฤติกรรมที่ผ่านมาคุณก็เคยเอาขี้หมาไปปาหัว นะเอาจุดไฟเผาเขาผมเขาบ้างกลั่นแกล้งเขาบ้างเอาขี้หมาเขากินบ้างอะไรบ้างพฤติกรรมที่ผ่านมามันก็สะท้อน สันดาน นะครับเวลาเขาพิสูจน์เจตนาเขาไม่ได้ดูคำพูดนะผมไม่ได้จ้างผมไม่เกี่ยวข้องผมไม่ได้จ้างเขาไม่ได้ฟังแค่นั้นครับ เขาดูจากอะไร เวลาพิสูจน์เจตนาเขาดูจากพฤติการในการกระทำความผิด เขาไม่ใช่ว่าเออผมไม่ได้กระทำความผิดนะครับผมไม่ได้จ้างครับเขาไม่ได้ดูแค่นั้นครับดูจากพฤติการในการกระทำความผิด ถ้าเขาไม่ได้เงิน สามหมื่น บาทถ้าคุณไม่ได้ไปจ้างเขาไม่ได้ให้เขาไม่ได้ยุเขานะเขาจะกินไปทำไม เขาไม่ใช่พวกขี้เหล้าเมายาไปถึงไอ้นะ ยกมาเหล้าหนึ่งแบนซดทีเดียวหมดมันมัน พฤติการที่ผ่านผ่านมาแล้วและที่สำคัญแล้วพวกคุณลบคลิปลบอะไรทำไมอ่ะ การลบคลิปลบอะไรก็แสดงเห็นว่าอะไร นะปกปิดการกระทำความผิด นะทำลายพยานหลักฐานเดี๋ยวตำรวจเขาก็ดำเนินคดีเหมือนเหมือนกับคดีแตงโมฮะ พอเกิดเรื่องเสร็จคนบนเรือบางคนก็ลบคลิป <laughs> ถูกดำเนินคดีข้อหาทำลายพยานหลักฐาน ก็โดนข้อหาเพิ่มเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นนอกจากโดนข้อหายุยงให้คนอื่นเขาทำร้ายตัวเองจนตายจำคุกสิบห้าปีตามมาตราสองร้อยเก้าสิบแล้วก็โดนข้อหาทำลายหลักฐานลบคลิปลบอะไรต่างๆก็ขอเอ่อแสดงความยินดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรือนจำครับ ลบคลิปลบอะไรต่างๆก็ทำลายหลักฐานเพื่อจะไม่ไม่ให้มีพยานหลักฐานพิสูจน์ความผิด ลบคลิปลบกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุก็ติดคุกครับ ทำลายหลักฐานก็คล้ายๆกับคดีแตงโมก็โดนอยู่ จำเลยบนเรือเนี่ยก็โดนคดีทำลายหลักฐานกันทั่วหน้า แล้วก็มีจำเลยสุดท้ายจำเลยที่สี่ถูกกล่าวหาว่า นะ นะยุยงส่งเสริมให้ไปพบตำรวจช้าๆให้เอาขวดไวน์โยนทิ้งก็โดนดำเนินคดีครับ คดีแอมไซยาไนด์ทนายความก็ติดคุกไปแล้วสองปีอยู่ระหว่างอุทธรณ์นั้นก็ ยุยงส่งเสริมให้แอม เอาของกลางไปทิ้งคดีนี้ก็เหมือนกันครับ นะครับเพราะนั้นก็ฝากท่านผบตร ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง นะเอ่อนะท่านยิ่งยศ หรือฉายาพี่แรก จุกรูนะครับพี่เดก็ฝากนะครับดูได้ว่าใครได้ลบคลิปไปบ้าง อย่าลืมนะครับข้อหาทำลายหลักหลักฐานครับฝากท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองและผู้การจันทบุรี นะครับไปดูแลหน่อยนะใครลบคลิปไปบ้างครับ ลองไปตรวจสอบดูนะ นะดำเนินคดีนะครับเพราะว่าเป็นพยานหลักฐานสำคัญในการพิสูจน์ความผิด นะเป็นพยานหลักฐานสำคัญในการพิสูจน์ความผิดนะฮะ นั้นเพราะนั้นใครทำลายหลักฐานนะครับก็ฝากตำรวจช่วยดูแลมาตราข้อหานะครับมาตราหนึ่งร้อย แปดสิบสี่ นะครับนะเห็นบอกจังหวัดจันทร์มีเนี่ยไอคนที่ชอบขับ รถหรูๆ จี ที อาร์ สีน้ำเงินน่ะ นะแหล่งข่าวที่ผมได้มาซื้อรถมาแล้วโอนไม่ได้แล้วเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือเปล่าคนนั้นน่ะ นะผมจะรู้ลึกไหมล่ะ สีแดงซื้อมาสิบสามล้านจากเต็นท์แถวแถวเกษตรนวมินทร์น่ะพี่เดรู้ลึกไหมล่ะไอคนที่โพสต์น่ะ นะขับรถ จี ที อาร์ สีแดงหรือเปล่าคันเก่าสีน้ำเงินซื้อมาแล้วโอนไม่ได้ นะไอที่โอนไม่ได้ไม่ใช่อะไรแล้วไอรถคันนั้นมันเป็นของลูกความผมของบริษัทญี่ปุ่นนะครับฟ้องร้องกันอยู่ในศาลเนี่ยนะครับ มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ผู้ใดเพื่อจะช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษ นะครับนะ ทำลายพยานหลักฐาน ในการกระทำความผิดต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้การจันทบุรี พิจารณาข้อหาทำลายหลักฐานมาตราหนึ่งแปดสี่นะ เพราะว่าพยานหลักฐานสำคัญดันไปลบหมดเลยกล้องวงจรปิดก็ลบอะไรก็ลบ คล้ายๆคดีกำนันนกเลยจำได้ไหม นะพอยิงตำรวจตายก็แบบไงรื้อกล้องวงจรปิดหนีเลยอันนี้ก็ลบคลิปเลย พี่น้องประชาชนนักข่าว เพจดาร์กเพจอะไรต่างๆนะครับพบว่าใครทำลายหลักฐานบ้างครับ นะครับนะนะเพราะว่าไอ้คนที่ทำลายหลักฐานเนี่ยขับรถ จี ที อาร์ สีน้ำเงินซึ่งเป็นรถที่ เคยเอามาชำระหนี้ลูกความผมบริษัทญี่ปุ่นนะคดีความอยู่ในศาลซื้อไปแล้วโอนไม่ได้ก็เอามาคืน เนี่ยมาคืนแถวเกษตรนวมินทร์เนี่ยหลังจากนั้นซื้อใหม่เปลี่ยนเป็น จี ที อาร์ สีแดงไอ้นี่รวยมาก นะครับคนนี้ล่ะลบคลิป ใครลบคลิปก็ฝากตำรวจอย่าลืมนะครับมาตราหนึ่งแปดสี่ลองดูที่ว่าเข้าไหมถ้าเข้าก็ไปจัด นะครับลบคลิปลบอะไรต่างๆนะ นะครับทำลายหลักฐานนะครับห้าปี นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ เอ่อ เป็นเรื่องพรบคอมพรบคอมนะ นำเข้าข้อมูลที่มันเป็นยังไงล่ะเดี๋ยวดูนะพรบคอมด้วยต้องต้องดำเนินคดีเยอะๆนะครับ ไอ้พวกอินฟูสายขยะ เขาเรียกอินฟูสายขยะใช่ไหมคอนเทนต์ขยะ เห็นเขาเรียกกันนะ นำเสนอข้อมูลข่าวสารที่มันแบบ ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นะครับอืมนี่อะไรวะเนี่ยอืม เดี๋ยวหาก่อนพรบอะไรเยอะแยะอืม เลยครับ จุกรูนะครับอืม นะเดี๋ยวไปดูไอ้ไอ้พรบคอมเข้าไหมเอาหนักๆเลยนะผบตรนะพรบคอมเข้าไหมได้ดูนะ อืม เดี๋ยวพี่เดจัดให้ทุกมาตราเลยให้ความรู้นะ สามร้อยสิบห้าเปิดดูก่อน สามร้อยสิบห้าฟังรายการพี่เดแล้วมันได้ความรู้ไงนะเราจะได้รู้ว่าอะไรตังไงอะไรผิดกฎหมายอะไรดีไม่ดีเตือนภัยให้ข้อคิด เนี่ยนะใครจะมาน่ารักแบบพี่เด อืม นะครับพรบคอมมาตราสิบสี่จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทโดยทุจริตโดยหลอกลวงอะไรเนี่ยนะนะอ่า อืมนำข้อมูลเท็จบิดเบือนเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับ อะไรต่างๆให้ประชาชนตื่นตระหนกอะไรต่างๆนะ นะครับเนี่ยนะครับอืม นะเพราะฉะนั้นนะครับ แล้วยังมีมาตรายี่สิบนะครับ นะเอ่อ นะครับเกี่ยวกับเรื่องการสั่งให้ลบข้อมูลหรือ นะครับหรือเอาข้อมูลออกจากระบบคอมพิวเตอร์ ถ้าเป็นกรณีที่เกี่ยวกับอะไร คอนเทนต์ที่มันผิดศีลธรรมอันดีของประชาชนมาตรายี่สิบให้อำนาจพนักงานเจ้าที่โดยได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรียื่นคำร้องต่อศาล ให้สั่งระงับลบข้อมูลออกจากระบบคอมพิวเตอร์เลยมาตรายี่สิบนะครับเป็นข้อมูลที่มันการ คอนเทนต์ที่มันผิดศีลธรรมอันดีอ่ะคอนเทนต์ก็อยาก ก็อยู่ที่ว่า ตำรวจเขาจะทำหน้าที่ไหมก็แล้วแต่นะครับเพราะนั้นก็ ยังไงไงจัดให้ทุกข้อหานะ ไอ้พวกที่นั่งอยู่เนี่ยและคลิปในงานในอะไรถ้าลบทิ้งเนี่ย หนักเลยนะฮะ นะส่วนใหญ่จะอ้างว่าคอมพิวเตอร์เสีย วงจรปิดเสียนะพวกนี้ก็ต้องติดคุกไป นะครับดีไหมครับพี่น้องเห็นด้วยไหมควรติดคุกไหมพวกนี้ พฤติกรรมแบบนี้มันเขาเรียกขยะบางคนบอกไม่ได้คำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เลย เอาขี้หมายัดปากให้เขาร้องเพลงเงี้ยเอาไฟไปเผาผมเขาบ้าง แกล้งเขาบ้างและข้อที่จริงก็ปรากฏว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพ นะครับแล้วก็ไปเขาเขาเป็นคนอ่อนแอ แล้วก็เวลาจะกลั่นแกล้งเขาเนี่ยก็บังคับให้เขาทำแล้วบอกทำเพื่อยาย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 ไอ้คนเนี้ยไอ้ที่บอกว่าทำเพื่อยายเนี่ยอยากให้มันติดคุก ทำเพื่อยายเนี่ยก็ไปกระตุ้นเลยเขาเฮ้ยมึงยอมแล้วกินขี้หมาไป ยอมก็เผาผมยอมก็โดนเตะเถอะ นะกินเหล้ากินอะไรไปทำเพื่อยายทำเพื่อยายเป็นไงไอ้คนนี้มันก็ยากจน แล้วก็ไม่สมประกอบด้วยแล้วก็ไป ไปยุยงเขา ทำเพื่อยายทำเพื่อยายมันก็นึกถึงคือถึงแม้จะเป็นคนที่ไม่สมประกอบก็ยังคิดถึงยาย นะครับก็ทำอยากจะได้เงินไปไปผ่อนบ้านยังไงนะบอกหกหมื่นห้าหมื่นบาท นะครับเงินสามหมื่นบาทมันก็เป็นเรื่องที่ มาก สำหรับคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถในการหาเงินสามหมื่นบาท นะคนมีเงินอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กแต่สามหมื่นสำหรับเขาเนี่ยทำเพื่อยายทำเพื่อยายทำเพื่อยายผมฟังข่าวแล้วบอก สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะคนพวกนี้นะไปทำร้ายคนพิการนะ ก็ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติจับมันให้หมดงานไปเลยใครที่เกี่ยวข้องนะสมมุติใครผิดเนี่ย เอาให้หมดเลยเอาไปแจ้งข้อหาก่อนให้มันให้มันชี้แจง เฮ้ยผมดูข่าวนะบางคนก็ออกมาร้องไห้ อย่าหากินกับศพอย่าหากินกับศพและที่ผ่านมาคุณหากินกับอะไร ที่ผ่านมาเนี่ยคุณหากินกับความพิการของเขา นะครับ แล้วเอาเงินไปล่อเขารู้อยู่แล้วเขาเป็นคนกตัญญูอยากจะได้เงินหกหมื่นไปผ่อนบ้านให้ยาย นะครับเขาก็เลยยอมกินเหล้าจนตายเลยอ่ะ คนพวกนี้สมควรต้องติดคุกติดตาราง นะนะครับก็ฝากให้ตำรวจทำงานไวๆนะอยากให้ทำคดีไวๆเหมือนคดีชาลอตนะ ชาลอตนี่เป็นหนึ่งนางงามสองสวยสามออกรายการดัง ห้าวันจับได้เลยครับ วันที่หกนี่จะคืนเงินกันแล้วเพราะนั้นก็ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะทำให้ไวเหมือนชาลอต คดีเนี้ย ถึงแม้เขาจะเป็นคนยากจนพิการ นะ ตายอย่างไม่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เลย นะครับนะก็ขอแสดงความเสียใจเพราะนั้นทุกคนเนี่ยไปกระตุ้นเลยทำเพื่อยายทำเพื่อยายเอาเลยเอาเลยเอาเลยนะครับเอาเงินไปตัวล่อเขา แล้วไอ้ข้างๆก็เชียร์เชียร์เชียร์ไอ้คนข้างๆนี่โดนหมดเพราะอะไร หลักกฎหมายแล้วคุณมีหน้าที่ต้องกระทำการเพื่อป้องกันการที่คุณงดเว้นเนี่ย ไม่ห้ามปรามเนี่ยผิดนะ ผิดกฎหมายนะไปดูมาตราห้าสิบเก้า เดี๋ยวพี่เดเปิดอาจารย์เดเปิดให้ดูนะ